มณฑลประจำจังหวัดจันทบุรี
ที่
ก็ศึกษาเล่าเรียนกันนะ
เดี๋ยวรอคนป่วยกันครับรอคนป่วยก่อนชันมากเลยครับ
กระบะซิ่งขึ้นไม่ได้ครับผม
โอ้กระบะซิ่งตอนนี้ผมก็อยู่บนที่สูง จากระดับน้ำทะเล ประมาณหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยฟิตครับผม
เขาเพชรกูฏ
ใช่หรือเปล่าวะ
ถ่ายกันตรงนี้แล้ว ข้างบนมา
หอบทรายกับ หิน ขึ้นมา
ติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ